ลูกค้าจากนนทบุรีนะครับ บางบัวทองวันนี้นำรถตู้ 3,000 เข้ามารับบริการ ล้างระบบ ไอดี พร้อม โมดิฟาย สูตรพิเศษของทางอู่ช่างวัฒน์รถตู้นะครับ อันนี้สภาพก่อนทำนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถอดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ หลังถอดเสร็จนะครับ สภาพก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวดูหลังรับบริการเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม หลังรับบริการเสร็จนะครับ สภาพก็สวยๆแบบนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ ล้างระบบ ไอดี พร้อม โมดิฟาย ของอู่ช่างวัฒน์รถตู้นะครับ รับประกันเพิ่มระยะทางให้ 100 โล บวกๆต่อถังนะครับ มีแน่นอนนะครับผม สนใจติดต่ออู่ช่างวัฒน์รถตู้ 0984469184 ยินดีบริการครับผม ช่างวัฒน์รถตู้ครับ